ครับก็อ่ามาดูนะครับผมกล้องวงจรปิด ฮาร์ดดิสก์มีอาการเสียงดังเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาจะมาแกะข้างในกันนะว่าข้างในเขามีอะไรมั่งนะฮะ อ่าน็อตมันก็มีไม่กี่ตัวนะครับผมก็แกะกันสดๆเลยนะ นี่นะฮะ ปึ๊บ หนึ่งตัวผ่านไป อ่า จะมีขาล็อกตรงนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยว
ดักยุงดูแล้วมันไม่ work ว่ะไอ้ตูจัง
ฮะ
ไอ้เครื่องดักยุงอ่ะ
ไม่ work เหรอ
มีวิธีไหมปราบหนูหาให้ลุงหน่อย
เอามาดักเอาที่ดักมาดักแล้วเอาไปปล่อยดักได้แล้วเอาไปปล่อยไกลๆ จริง ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมันพัง
ฮะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันพัง เนี่ย
ทำไมมันพังง่ายจัง
มันหนึ่งเทราไบต์ มันใช้มานานแล้วไอ้ตัวนี้ มันไม่พังง่ายยังไงอย่างที่
ไอ้นานคอมพิวเตอร์ยังใช้นานกว่านี้อีกใช้ทุกวัน
อ๋อ ก็ที่เปลี่ยนครั้งที่แล้วไงจำได้ไหม
เหรอ
อ๋อผมเปลี่ยนให้ ไอ้ตัวเนี้ยพัง ดังเต๊ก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 ถ้าจะ test ก่อนก็ได้เดี๋ยว เอาของผมมา test เอา อ่ะผมก็ได้ทำการลอยบอร์ดนะครับผมแล้วก็ เอา ไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปนะครับเนื่องจากลืมเอาอะแดปเตอร์กลับบ้านมาด้วยนะ นี่นะฮะผมก็เอาฮาร์ดดิสก์ถอดลองดูนะนี่อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ของผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมเข้าใส่นะว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เขาก็จะเห็นความจุของฮาร์ดดิสก์นะแต่เขาบอกว่าต้อง format ก่อน อ่าถึงจะใช้ได้ นะฮะ อ่าเนื่องจากฮาร์ดดิสก์ของผมเนี่ย อ่า ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ จึงไม่ format นะเดี๋ยวจะเอาฮาร์ดดิสก์เดิมที่ว่าเสียนะฮะ อ่าก็เอามาใส่ดูนะว่าเขาจะเห็นฮาร์ดดิสก์ในหน้าตาแบบนี้ไหมนะครับตอนนี้ปรากฏว่าฮาร์ดดิสก์ที่มีเสียงดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับผมก็อ่าเป็นปกติแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เห็นฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยเนื่องจากอ่าอะแดปเตอร์นะครับผมปลั๊กตัวนี้เนี่ยเสื่อมสภาพนะครับไฟอาจจะจ่ายไม่พอนะตอนนี้ผมใส่แค่อะแดปเตอร์ตัวเดียวเนี่ยก็ปรากฏว่ากลับมาดีเหมือนเดิมนะครับผม อ่านี่นะฮะโดยไม่ต้องซ่อมไปเสียเงินเพิ่มนะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมก็อ่าตรวจแบบละเอียดอีกทีนะครับผม อ่าโดยการใช้ Hard Disk Tune นะครับผมอ่าสแกนดู ว่าเขามี bad ไหมนะฮะถ้ามี bad เนี่ยก็อ่า ถือว่าเสียแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เจอ bad นะ อ่าเนื่องจากอาการนี้เนี่ย ก็คือเขามีเสียงดังติ๊ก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 นะครับจากฮาร์ดดิสก์นะ อ่ ตอนนี้ก็สงสัยว่า ไฟนะครับผมน่าจะไม่พอนะฮะอะแดปเตอร์นะ หลังจากผมใช้อะแดปเตอร์ส่วนตัวผมใส่ไปเนี่ย จ้ำไปก็ ใช้งานได้ปกตินะ ตอนนี้ก็ รอมันครบเต็ม จำนวนนะครับผมของ ของจานนะครับผม ถ้าเต็ม ผ่านก็โอเคนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม